ประมาณนี้ก็พอได้กินอยู่นี่โอเคแล้ว
ประมาณประมาณ
ปรุงก่อนใส่ผักปาดนี่พี่น้องเอ้ย
บนนี้เลยเด้
คักได้กับหมดสมนี่
มันเป็นที่กินเลย
ทักทายสบายดีคือเก่ามื้อนี้ก็อยู่ป่าแล้วพี่น้องเอ้ยทีมงานพากันไปใส่หมองเลยบาดนี้ทริปนี้ นอนป่ากันสามคนอีกแล้วพี่น้องเอ้ยนี่มองเฮาก็หลายด่างอยู่นะเจ็ดด่างแปดด่างพุ่นแหละมองเฮาก็ได้เฮาก็พากันแยกไปใส่มองไปหน้าใส่มองหน้าตื่นนะเลิหมอนี่โอ้ย มื้อนี้เฮาก็สิสิพักบ่นี่แหละนี่พากันนอนนี่แหละเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนของไปใส่หมองพุ่นน่ะบ่าวเตียงเอาเหือไปใส่หมองเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนเสื้อใส่หมองไปไปไปใส่หมองป้าพี่น้องเอ้ยนี่หอยฟาดนี่มันก็ลงไปกินน้ำแต่ดนเลยป๊าดนี่พี่น้องเอ้ยนี่มีแต่หอยฟาดมาเลยตอนนี้ก็สิย่างไปใส่หมอง <coughs> ใส่หมองแล้วก็สิไปหาลัดยิงนกบางเทื่อก็โชคมานเฮาตอนนี้ก็หิวข้าวเลยพี่น้องเอ้ยยังบ่ได้ปั่นกินข้าวเที่ยงตอนนี้เวลาก็สามโมงเอ้ยสี่โมงแล้วตอนนี้สิบหกโมงตอนแลงบ่าวเลาะใส่หมองแล้วเราก็ปู้มื้อนี้ก็ลมแรงเด้อพี่น้องเอ้ยลมแรงลมแรงป๊าดน้ำแถวนี้ใสขนาดบรรยากาศยามแลงๆเฮาใส่หม้องก่อนพี่น้องเอ้ยตัดภาพไปเจอกันใส่หม้องแล้วตุ้มเอาละพี่น้องเอ้ยตอนนี้คือว่าใส่หม้องแล้วเลย ทีแรกว่าสิไปเลาะหายิงนกแต่ว่าบ่าวเลาะเพิ่นไปก่อนแล้วเฮาบ่ทันให้เพิ่นไปตอนนี้เฮาก็ท่าอยู่ที่พักบนแคมป์เฮานี่แหละค่ำๆจักหน่อยก็สิยามมองยามพอได้พอได้กินนะคันมันถูกคันบ่ถูกก็บ่มีอาหารกินเลยพี่น้องเอ้ยคันบ่เลาะไปหายิงนกก็บ่ได้ก็บ่มีเลยตอนนี้ดังไฟเรียบร้อยแล้วดังไฟถ่านี่แหละผิงไฟหนาวอีหลีพี่น้องเอ้ยใส่หมองแล้วว่าหนาวพากันนอนอยู่นี่แหละนี่มัดเปวันนี้บ่าวเลาะเพิ่นบ่มีอันน่ะเปเอาแต่ผ้าห่มก็นอนถึงก้อนหินนี่เลยบรรยากาศมื้อนี้ก็อยากหนาวๆหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้นอนใกล้แคมป์เซคือเก่าสบายเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้มีอาหารกินหิวข้าวพี่น้องเอ้ย
ไม่ไล่มันไม่รู้อะไรว่าแคนาดาเมลเบิร์นซิดนีย์แวนคูเวอร์แล้วก็โตเกียวออสเตรเลีย
ตอนนี้ก็ค่ำค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยเวลาก็เจ็ดโมงสามสิบนาทีตอนนี้ก็สิย่างไปหายามมองพอได้กินตอนแรกนะพี่น้องเอ้ยตอนนี้บ่าวเลาะก็ยังบ่ทันได้มาซ้ำนะแต่ไปลัดนกแต่ค่ำๆเมื่อกี้นี่ประมาณสี่โมงเราไปกะเฮาก็บ่ฮู้เลยตอนเราไป
ไหนกี่สวยฮะ
ตอนนี้กำลังท่าเพิ่นมาแล้วยังบ่ทันได้กินข้าวเลยพี่น้องเอ้ยนี่ <laughs> อุปกรณ์ก็ยังอยู่ในนี่แหละนอนท่านั่งท่าเพิ่นโอ้นายพราน
บ่ได้หยังเลย
มาจังเลยเพิ่นมาแล้วพี่น้องเอ้ยมาแต่ถงเป่าซื่อๆ
โอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อยบ่ได้หยัง
ไปแต่หัวแรงเราว่าบ่เจอหยังเลยไปอย่ามองมันนี่อย่ามองอย่ามองบ่มีอาหารกินนะ <laughs> โอ้เมื่อกี้นี่
ภูเขาและเฮามัน
หนูนี่เขากินหมากตัวแดงๆนี่จักหมากอีหยังพี่น้อง
ไปเอาเอาไปแล้วน้อง
มันก็อยู่ไกลหากว่า ถ่ายบ่ถ่ายบ่ได้ไปไปลงมายามมอง
ใส่ซ้ำเลยบ่
พอหันเนื้อละเพีย
พายเรือไปยามมอง
เพียเพียให้
จากปลาถึกมองหรือบ่ไปก็ได้ตอนนี้ได้จับมองแล้วพี่น้องเอ้ยเราจะได้ปลาหรือบ่ได้อีกแล้วสองโตแล้วบัดนี้อยากได้ประมาณสิบโตก็พอนะ <laughs> พอได้กินค่ำๆนี่นะปลาก็ได้น้อยปลานี่ก็ได้ โอ้
นี่ปลาใหญ่
ปลา <laughs> ปลายังปลาใหญ่
พยาบกนะนี่นะ
เกาะใหม่ปลากันน้อย <laughs> ทำนิ้วก้อยปลากันเลย
ได้มื้อได้ยุบมือหน้าได้ตัวใหญ่งามนี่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 
นี่นี่ปลานี่เอาแล้วไปไกลเลย
ลงแล้วกายแล้ว
จ้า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 
กดแล้วเด้
มื้อนี้คือบ่ได้มาสุดก่อนนี่พี่น้องเอ้ย
กดบ่อยู่
เพราะว่าลมมันแรงมันก็บ่อยากได้ปานใดนะปลามันบ่อยากออกพี่น้องเอ้ย
อากาศก็หนาวหน่อยนึงเย็นๆ
ถ้าว่าอากาศร้อนๆนี่มันจะออกได้แบบช่วงนี้คือสิเว้าแหละอากาศมันอยากหนาวๆหน่อยหนึ่งหั้นนะมันบ่อยากออกปานใดโอ้บ่ได้เลยบัดนี้ผู้พายเรือก็ได้
โอ้ยเสียสลายตัวเลย
บ่ได้ฮอดสิบโตซ้ำพี่น้องเอ้ยนี่ระวังรถเด้อโอเคโอ้ยสองโตสองตัวปลาสูตรโอ้ปลาสูตรได้กินปลาสูตรแล้วคืนนี้ได้กินปลาสูตรได้กิน
นี่
กินดิบบ่
ปลาสูตรโอ้กินดิบบ่ได้ปลาสูตร
บ่ได้เนาะ
บ่คือบ่เคยกินจักเทื่อ
นี่ปลานี่เด้ ได้บ่ปลานี่บ่ปลา
ปลาสกางกินได้ปลาสกางบ่ยาก
เบิ่งด่างตัวใดอีกนี่
กินบ่ได้แต่ปลาสูตรด่างอยู่เทิงพู้นแหละ
หมด
ไปโอเคพี่น้องเอ้ยตอนนี้คือว่าการยามมองก็ยามนั้นแต่ครึ่งหนึ่งเบิ่งหาด่างแต่ว่าถูกปลาก็ประมาณแปดโตประมาณนี้แหละเพราะว่ามื้อนี้จักว่าเป็นนำไผตั้งประมาณประมาณอีหลีพี่น้องเอ้ยเฮาก็บ่ฮู้คือกัน <laughs> สาเหตุที่ว่าประมาณนั้นนะบ่ละเพิ่นกำลังคั่วอยู่
หัวปลา
นี่ ก็พอได้กินอยู่หากว่ากระเทินมองหลายๆก็มันบ่บ่เหมาะสมปานใดแต่ว่าเรื่องกินก็จักสิหมดหรือบ่กินก็ได้สามคนนี่
ลัก
กองไฟกองไฟดังไฟ
อินเดียสิ
เพิ่มหิวข้าวหิวข้าวแล้วบัดนี้นะต้มปลาต้มปลาต้มปลาก่อน
อันนี้เกี่ยวมันมันก็
ประมาณนี้ก็พอได้กินอยู่นี่โอเคแล้ว
ประมาณประมาณ
จะเป็นที่ไผเนาะประมาณเนาะจะได้หมดสมเฮานะเอาดูทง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 หมดสมหมดสม
เออบัตรบัตรตัวเรียวด้วย
หมดสม นี่
บัตรเดียวเรียวด้วยเจาะ
เมมดพี่น้องเอ้ยเมมดสม
คอมเมนต์ดู
อ
หากินมา
ื ม
บ่ได้หรือบ่ได้
อ๋อเดี๋ยวนะ
ตาลงลงเลยเปียกแต่บอย
ให้ทีมงานเพิ่นแต่งกินมื้อนี้
ที่ก็เรียนละ
เพราะว่าได้ได้เมนูหน่อยอะนะได้แต่ปลา
เร็ว
ไม่ได้ตัดใจได้เรื่องเรื่อง
ให้เพิ่นแต่งกินเอง
ในบัตร
มาเมื่อเสิร์ฟครับ
อ๋อเบิ่งหม้อเฮานะ
อย่างนี้ก็บันบันแง้วเลย
ปาด ผักหลายเด้ผักมื้อนี้แต่ว่าอาหารบ่หลายอีกมื้อนี้แต่เก่าน่ะอาหารหลายแต่ว่าผักบ่หลาย
นี่
มันประมาณนะ
มันแลกเปลี่ยนทุกอย่างพี่น้องเอ้ยมันก็เปลี่ยนแปลงมื้อนี้นะอาหารก็บ่ค่อยได้ปานใด
นี่เฮาหิวข้าวแล้วแต่ด้นแล้วเฮาบ่ได้กินข้าว
ปั่นได้ไหมหิวข้าวเออ
อืม
ปั่นก่อนเลยอืม
มักที่ดอกแก
แกมผักแล้วก็แล้วอืมอืมเอาก่อนเลยปู้โตคักๆๆๆต้มปลากับใส่แม่มดส้มหรือว่าแม่มดแดงก็ว่าได้นี่แหละ
มาเร็ว อืม เอ้ยเอ้ย
แต่กินตามสบายเลยเด้อมักเผ็ดใส่เผ็ดมักเค็มก็ใส่เกลือหลาย
อ่า
ใส่ขิงใส่ขิงใส่ขิงมีขิงพร้อมอีกปาดแม่มดส้มพี่น้องเอ้ยนี่เอามาแต่เฮือนนั่นนี่เต็มเลยอืมเปรี้ยวปากเฮ็ดหยังเฮ็ดนำกันเนาะ อืมมื้อนี้ใช้ทีมงานแต่งกินพี่น้องเอ้ย
หนึ่งหนึ่ง
ปั่นข้าวอีกแล้วบ่าวเลาะ หิวข้าว
อยู่นะ
<laughs> หิวข้าว อดบ่ไหวแล้วว่ะ อดทนหน่อยเดียวมันก็สุกแล้วอาหารเฮาก็ได้
เราพอเด
อย่าไปเว้าหลายอย่าเฮาจะคือเข้าเลย
รวยกรานสรวดไป
ปุ้ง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 สุกแล้ว โอ้ซีบอีกเนาะ จังได๋
โอ
แซ่บแซ่บแซ่บ
อย่าบอกนะเผ็ดหลายกับเค็ม
้ย
<laughs>
บ่ฮู้ซ้ำรสชาติ
แต่บ่ได้หลายนะเผ็ด
มันหลาย
แซ่บ
โอ้ ปรุงก่อนใส่ผัก ปรุงก่อนได้แม่ โอเค สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้วป๊าดหน้าตาพี่น้องเอ้ย ตาแซ่บตาแซ่บแล้ว เอ้า ตักใส่ถ้วยไปนี่ใส่จาน
ว่าตันเตอ
ตักเลยตักเลย
เอาไว้วันดีนะเว้ย
มาตั้งที่ยำ
อ๋อ ป๊าดนี่พี่น้องเอ้ย
บนนี้เลยเด้
คักได้กับหมดสมนี่
เป็นที่กินเลย
กินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กินเอาเว้ย สุดยอดเลย ใช้ชีวิตแบบบ้านๆนี่นะ มันก็ดีคือกัน ตุ่ม โอเค นี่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  โอ้หอมเว้ย มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวปลานำกัน
นี่สมเลยเลย
มื้อนี้อาหารได้แต่ปลานะ
ยืนยืน
บ่ได้ได้หยังเลย
เอานี่
ปลากับบ่หลายซำนั้นพี่น้องพี่น้องเอ้ย
เราเราได้
จักประมาณนำไผ <laughs> นำทีมงานนี่แหละจักผู้ใดผู้หนึ่งต้องแม่นประมาณแน่นอน
อืมเดินไปรุ่น
มามา บ่หลายจากกันห่างหิวแล้ว นั่นน่ะเค็มบ่
อืม
อืมสมพอดี สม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 
บ้างละมา
คนลาวแต่บ่ฮู้ภาษาลาว
อยากทำครับ
บ่อนกินกะคักคะแน่ บ่ปักเลยพี่น้องเอ้ย นั่งกินแบบ บ่ยากๆแน่
ละลายเลย
อื้อหือ
มากับนายนี่นายคือ
ตำปรุงแล้วก็แบบ
เรื่องหลังอ่ะมันเรื่องหลังกันแล้วก็เออ
ปรุงมันจะผักกระบัดบาดบาดกระบัดในที่สุดก็อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ยมีแหงหน่อยนึงบัดนี้อิ่มแล้วอิ่มแล้วอิ่มแล้วยังแต่ทีมงานสองคน
ขนาดขยะมันไม่อีก
ยังไม่ได้ปะเถื่อหากินให้หมดกินแล้วก็โอ้ยนอนก็หนาวได้มื้อนี้อากาศมันอยากเย็นๆพี่น้องเอ้ยลมก็แห้งปะยังลายได้พะนะกินให้เบิดเด้อเสียดาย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 โอ้อยากจีฟานไฟนี่คักขนาดนี่บ่นอนบ่นอนนี่เอาละพี่น้องเอ้ยโอเคตอนนี้หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วก็สิได้นอนแหละบ่ได้ไปหาการนะเมื่อคืนนี่ได้นอนก่อนทีมงานก็ทีมงานก็ได้นอนเลย
เจ้ากูอยาก
นี่ ยังแต่เฮานี่ทีมงานผู้หนึงก็บ่ได้มีเป้พี่น้องเอ้ยนี่บ่อนนอนของเราบ่อนกองหินนี่เลย <laughs> นอนในเป้เนาะเนาะเออนอนในกองหินเนาะ
คนที่กระมอง
<laughs> อ่ะนอนมานี่ก็นอนก่อนพี่น้องเอ้ยอย่าลืม เจอกันคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ก็ขอขอบใจที่ติดตามและรับชมแต่ต้นจนจบพี่น้องเอ้ยก็อย่าลืมคนละไลค์คนละติดตามช่วยกำลังใจไปก่อน
บ๊ายบาย
นอนก่อน